กรรมมีจริงไหมเห็นเขามีความสุขดีเราทรมานเอาแล้วมึงทรมานทำไมอ่ะมึงมันโง่ไง มึงจะบอกว่ากรรมมีจริงไหมคือมึงกำลังจะพูดว่าเขาทำร้ายมึงมึงทุกข์จะตายแต่เขามีความสุข เขามีความสุขเพราะเขาฉลาดมึงมีความทุกข์เพราะมึงโง่ มึงโง่เพราะมึงไม่ยอม move on แต่เขาน่ะ move on จากมึงไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วมึงก็บอกว่าเขาทำเลวทำชั่วกับมึงไม่ต้องเยอะตั้งแยะประพฤตินอกใจแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น ทำไมเขาไปเสวยสุขอยู่กับเมียน้อยอยู่กับเมียใหม่ทำไมมีความสุขกรรมมีจริงเหรอไม่ใช่กรรมน่ะมีจริงแน่นอน แต่สิ่งที่มีจริงตอนนี้คือมึงโง่ มึงโง่ เขาเลิกกับมึงไปตั้งนานแล้วเขาไม่ใส่ใจใยดีมึงตั้งนานแล้วมึงยังนั่งร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายอยู่เลย ส่วนเขาไปมีความสุขในปัจจุบันเพราะเขาเลิกจากมึงไปได้นั่นแหละเขาสามารถพ้นทุกข์จากมึงได้แต่มึง ยังไม่ยอมเดินออกจากความทุกข์เรื่องนี้สักที สมควร เขาฉลาดเขาทำให้ตัวเขาเองมีความสุขมึงน่ะโง่ทำให้ตัวเองมีความทุกข์ มึงจำไว้มึงมีความทุกข์เพราะความโง่ของมึงเอง แล้วเลิกด่ากูเลิกเถียงกูสักทีว่าทำไมชอบด่าคนอื่นว่าโง่ทำไมชอบว่าคนอื่นว่าโง่ก็มึงโง่จมกับความทุกข์ไม่ยอมเดินออกทั้งทั้งที่มึงเดินออกได้ทำไมยังจมอยู่กับความทุกข์เรื่องนั้นมึงสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองตอนไหนก็ได้มึงสามารถแก้ไขใจมึงตอนไหนก็ได้เพราะมันสามารถทำตามเหตุตามปัจจัยกูเห็นทุกวันนี้มึงคิดอยู่ตลอดเวลาฉันนี่ตัวฉันเป็นของฉันนะกูเห็นเถียงกูประจำจะบอกว่าไม่ใช่ตัวฉันได้ยังไงทำไมชอบสอนธรรมะว่าไม่มีตัวตนจริงไม่มีตัวตนจริงแล้วกูคือใคร ทีเนี้ยมึงบอกว่ามึงเป็นตัวเป็นตนจริงของมึงเองตัวกูของกูที่มึงชอบพูดกันเถียงธรรมะพระเจ้าชอดๆทุกคำกูถามจริงๆมึงทำบันดาลให้ตัวมึงเองพ้นจากความทุกข์เรื่องนี้ได้ไหมถ้ามึงมั่นใจว่าตัวมึงเป็นของมึงทำไมมึงทำไม่ได้อะ ทำไมมึงแก้ไขความทุกข์ในขณะปัจจุบันไม่ได้อะตอบสิมึงมั่นใจว่าตัวกูของกูชีวิตฉันเป็นของฉันทำไมทีนี้มึงเอาตัวเองออกจากความทุกข์ไม่ได้อะ มึงอย่ามาโทษว่าเวรกรรมมีจริงไหมแต่เพราะมึงโง่ไม่ยอมเดินออกจากเวรกรรมนี่เองต่างหาก มึงกลับไปดูว่าตัวมึงโง่จริงไหมมึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริงจริงไหมมึงจึงทำให้มึงร้องไห้น้ำตาไหลมีความทุกข์อยู่กับปัจจุบันมึงเห็นคนอื่นมีความสุขได้ดีไม่ได้มึงอิจฉาริษยาเขาสุดท้ายมึงกลับมานั่งถามว่ากรรมมีจริงไหม ผลของการกระทำมีจริงไหมนี่ไงมึงกำลังรับผลของการกระทำมึงอยู่เขากำลังรับผลของการกระทำเขาอยู่ เขากระทำดีในปัจจุบันเขาย่อมได้ดีส่วนอดีตที่ผ่านมาคือจบกับมึงไปแล้วเขาจะไปรับตอนไหนมันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับมึง มึงมันสันดานเห็นแก่ตัวเที่ยวละลานชาวบ้านต้องการให้คนอื่นเนี่ยได้รับผลกรรมตามความสะใจของมึงเอง มึงไม่เคยยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเดินสู่เหตุปัจจัยใครทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นแต่จะได้ตอนไหนมันแล้วแต่เหตุปัจจัยของตัวเขาถ้าเขายังมีความฉลาดสามารถรักษาอัตภาพของความสุขของเขาไว้ได้เขาย่อมเสวยผลของความสุขนั้นแต่ตัวมึงเองต่างหากสามารถเจริญอัตภาพให้เกิดความสุขในปัจจุบันได้แต่มึงกลับไม่เอาความสุขนั้นมาใส่จิตใจของตนเองจึงจมอยู่กับความทุกข์แบบนี้เพราะมึงมันโง่สมควรแล้ว สมควรแล้วที่เขาไปมีความสุขแต่มึงยังมีความทุกข์กูจะบอกให้ กูไม่ปลอบแล้วกูจะบอกให้กูจะด่ามึงซ้ำให้มึงยิ่งตั้งคำถาม ผิดผิดพลาดพลาดมากูจะยิ่งด่ามึงซ้ำลงไปใหม่จนกว่ามึงจะสำนึกเลิกสันดานชั่วๆเร็วๆความคิดที่ละลานคนอื่นความคิดที่เห็นแก่ตัวความคิดอิจฉาริษยาเห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้กูจะด่ามึงซ้ำลงไปกูจะกระโถนกระแทกมึงตีลงไปให้จมลงไปในกิเลสตัณหาของมึง เอากิเลสตัณหาจมลงไปในมูดในคูดเหล่านั้นและเอาตัวมึงชุบตัวมึงขึ้นใหม่เงอหัวในส่วนที่ดีของมึงมา เปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นต้องทำให้ได้ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่สักทีใช้ชีวิตใหม่ได้แล้ว อย่าไปจมกับความทุกข์อย่าไปเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายเพราะใครคนใดคนหนึ่งมีความสุขแต่มึงยังมีความทุกข์อยู่ทำไมมึงไม่ทำให้ตัวเองมีความสุขเหมือนมัน ทำไมมึงทำไม่ได้มันยังทำได้ทำไมมึงไม่ทำไม่ได้มึงไปจมอะไรกับความทุกข์นักหนา มึงไปติดอะไรกับคนเก่าๆนักหนามึงไปติดอะไรกับเรื่องเดิมๆนักหนาทำไมมึงไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองมันยังเปลี่ยนได้ทำไมมึงเปลี่ยนไม่ได้ มึงจะอ่อนแออะไรกันนักหนา หัดเข้มแข็งกันทั้งบ้างเหอะลุกกันขึ้นมาซะหน่อย หลับหูหลับตาใช้ชีวิตไปแบบไหนกันทำไมมันถึงยังมีความเจ็บปวดรวดร้าวอะไรกันนักหนาหัดลืมหูลืมตากลับมาใช้ชีวิตจริงซะบ้างไม่ใช่หลับหูหลับตาเดิน คนหลับตาเดินในโลกนี้นะมันเดินชนแล้วชนอีกมึงดูคนตาบอดแต่เขามีความทุกข์ในการใช้ชีวิตขนาดไหน พวกมึงเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องความตาบอดของตัวมึงเองไม่ยอมมองเห็นไม่ยอมลืมตาถ้าที่มึงไม่ได้ตาบอดจริงแต่มึงแค่หลับตาแล้วมึงไม่ได้หลับตาข้างเดียวมึงหลับตาทั้งสองข้าง แล้วมึงจะใช้ชีวิตจะมีความสุขได้ยังไงลืมตาแหกหูแหกตาขึ้นมาสิ